เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2558 ศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้เป็นประธานเปิดการประชุมแพทย์ นักวิชาการสาธารณสุข พยาบาลทั่วประเทศ ในการวิจัยเพื่อพัฒนาการป้องกันโรคไม่ติดต่อ กลุ่มหัวใจและหลอดเลือด ณ โรงแรมอีสตินแกรนด์สาทร กรุงเทพมหานคร ข้อมูลล่าสุดเมื่อปี 2556 ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากกลุ่มโรคหลอดเลือดหัวใจ 71,399 คน เฉลี่ยชั่วโมงละ 8 คน แนวโน้มรุนแรงขึ้น ผลจากประชาชนมีปัจจัยเสี่ยงหนึ่งอย่าง หรือมากกว่านั้น เช่น เพศ อายุ ความดันโลหิตสูง ไขมันสูง โรคเบาหวาน การสูบบุหรี่ อ้วนลงพุง ไม่ออกกำลังกาย และความเครียด ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ยังขาดความใส่ใจ แม้จะมีการตรวจสุขภาพประจำปีก็ตาม กระทรวงสาธารณสุขจึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก โดยมีการนำเครื่องมือการประเมินความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดในคนไทย ที่วิจัยและพัฒนาสำเร็จเป็นครั้งแรกของประเทศ โดยนักวิจัยจากสหสถาบันอุดมศึกษา ที่มีแกนนำจากมหาวิทยาลัยมหิดล มาใช้ แบบประเมินนี้ได้ออกแบบให้เข้าถึงง่าย พร้อมให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวอย่างชัดเจน ซึ่งที่ผ่านมาประเทศไทยยังไม่เคยมีแบบประเมินความเสี่ยงประเภทนี้
การประชุมครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะฮะ เพราะว่าเรานำผลงานวิจัยในพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ตลอดระยะเวลา 30 ปี ซึ่งทำให้เรารู้อิทธิพลของปัจจัยเสี่ยง ว่าอะไรเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด แล้วก็ทำเป็นแบบประเมินความเสี่ยงที่ให้ประชาชนเนี่ยเอาไปใช้กันทั่วประเทศ แล้วก็มีท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ท่านเลขาธิการวช รวมถึงท่านผู้อำนวยการสกวเนี่ยมาร่วมในงาน รวมทั้งท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิจัย ของ มหาลัยมหิดล แล้วก็ท่านรองคณบดีฝ่ายวิจัยของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีก็มาร่วมด้วย ก็การเปิดตัว แบบประเมินความเสี่ยงอันเนี้ยออกมาในหลายรูปแบบในคอมพิวเตอร์ PC ก็เอาไปโหลดได้ ในแอป ของ Android นะฮะคนที่ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนพวก Android หรือว่าคนที่ใช้ Apple นะฮะก็จะไปอยู่ใน Apple Store ที่ทำให้ไปดาวน์โหลดได้ฟรี
ถ้าดูคนไข้ที่เป็น atrial fibrillation ในเมืองไทย บางทีเราจะรู้สึกว่าโรคมันไม่รุนแรงไม่เหมือนกับคนไข้ที่มาด้วย heart attack ทุกคนจะตื่นเต้นไปดูแล แต่จริงๆโรคนี้ อัตราการเสียชีวิตจากโรคนี้มันสูงมากค่ะ การที่เรามาได้มา ดูข้อมูลในคนไทยก็confirm ว่ามันอัตราการเสียชีวิตสูงขึ้นจริงๆ แล้วเราควรจะ ทุกคนที่รักษาคนไข้กลุ่มนี้ หรือตัวคนไข้เองน่าจะให้ความสนใจกับโรค atrial fibrillation หรือหัวใจสั่นพลิ้วนี้มากขึ้นค่ะ ก็คิดว่าเราน่าจะ ดูแลคนไข้กลุ่มนี้ให้ใกล้ชิดมากขึ้นนะคนไข้กลับมาตรวจให้ใกล้ชิดมากขึ้น แล้วก็ เช็คว่าคนไข้ก่อนกลับบ้านเขาเข้าใจไหมว่าเขาเป็นโรคอะไรและได้ยาที่เหมาะสมถูกต้องหรือเปล่าค่ะ
คือเนื่องจาก เป็นแพทย์เนี่ยทางต่อมไร้ท่อทางด้านเบาหวานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะดูแลคนไข้เนี่ยเบาหวานเนี่ยจะเยอะนะฮะ ทีนี้คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีความกังวล เพราะว่าทุกคนก็มักจะถามนะครับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเบาหวานรักษาหายขาดไหมนะฮะสิ่งที่เราตอบคนไข้ได้ในปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าเบาหวานเนี่ยปัจจุบันรักษายังไม่หายขาดนะครับ แต่ว่าเราสามารถ ควบคุมให้ดีได้ เพื่อที่ว่าสุดท้ายผลแทรกซ้อนจะไม่เกิด แต่ว่าเราหวังว่าอนาคตสักวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะรักษาเบาหวานให้หายขาดได้ ทีนี้การที่ไปถึงจุดตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องศึกษา ทางด้านพื้นฐานนะครับ ว่าเบาหวานมีปัจจัยอะไรเกี่ยวข้องบ้าง เราจะจัดการตรงนี้ได้ยังไง อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะว่าทำไมเนี่ยเราถึงมาทำการศึกษาเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งที่ทำการศึกษาเนี่ยก็เกี่ยวกับการอักเสบของเนื้อเยื่อไขมันนะที่อาจจะเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งทำให้เป็นเบาหวานนะครับอันนี้ก็จะเป็น แรงบันดาลใจที่เล่าให้ฟังนะฮะรวมทั้งแนวทางสำหรับการศึกษาด้านนี้ฮะที่เรากำลังดำเนินการอยู่
ก็หัวข้อที่ทำก็คือเป็นเรื่องของ คนไข้โรคไตนะฮะแล้วก็ดูคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังว่าอะไรเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้คนไข้เนี่ยมี เกิดโรคหัวใจหรือว่ามีโรคไตเสื่อมต่อเนื่องจนถึงขั้นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะฮะ สาเหตุที่ผมมาสนใจเรื่องนี้เพราะว่าคนไทยเนี่ยก็เป็นโรคไตเรื้อรังเนี่ยอาจจะถึง 10% นะฮะแล้วคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังเนี่ย ในระยะ 1 ถึง 4เนี่ยก็แม้กระทั่งไม่ถึงขั้นที่ต้องฟอกไตเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงกับการเกิดโรคหัวใจค่อนข้างจะเยอะนะฮะมีโอกาสเสียชีวิตสูงกว่าคนทั่วไปนะฮะแล้วก็พอถึงขั้นโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแล้วก็มีปัญหาทางสุขภาพมากมายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมาดูก็คือคนไข้ที่เป็นโรคไตก่อนที่จะถึงขั้นฟอกเลือดเนี่ยว่าดูว่าใน ว่าปัจจัยอะไรไปที่ทำให้เขามีไตเสื่อมถึง ขั้นต้องฟอกไตหรือว่าปัจจัยเสี่ยงอะไรที่ทำให้คนไข้กลุ่มนี้มีโรคหัวใจเพราะว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ ยังไม่ค่อยมีข้อมูลนะฮะในเมืองไทยนี่ไม่มีข้อมูลเลยในคนไข้กลุ่มนี้แล้วก็ในต่างประเทศข้อมูลตรงนี้ก็ยังไม่เยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถหา ปัจจัยที่เป็นปัจจัยเสี่ยงสำหรับ การที่คนไข้จะมีโรคหัวใจหรือว่าการที่คนไข้จะมีไตวายมากขึ้นเนี่ยนะฮะเราก็จะนำไปทำการรักษา ได้นะฮะนอกจากนั้นเรื่องอื่นที่เราดูก็เป็นเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในการดูแลคนไข้ที่มีโรคไต
Thai CV Risk Score เนี่ยคือแบบประเมินความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดในคนไทยนะฮะที่เราสร้างขึ้นมาเองเพื่อใช้ในคนไทยโดยเฉพาะนะครับตัวของแบบประเมินความเสี่ยงเนี่ยก็จะช่วยทำให้เรารู้ได้ว่าในระยะในอนาคต 10 ปีข้างหน้าเนี่ยโอกาสเกิดโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดสมองอัมพฤกษ์อัมพาตของเราเนี่ยเป็นสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ ตัวแบบสอบถามเนี่ยตัวเครื่องมือเนี่ยมันก็จะเปรียบเทียบให้ด้วยว่าถ้าเราไม่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรเลย อย่างเช่นถ้าเราไม่สูบบุหรี่ถ้าเราไม่อ้วนความดันไม่สูงเนี่ย ปัจจัยเสี่ยงของเราในปัจจุบันเนี่ยเมื่อเทียบกับคนที่ไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย มันสูงเป็นกี่เท่าของเขา นะครับทำให้เข้าใจง่ายจะได้ใช้ในแบบ คนทั่วไปใช้ได้ด้วย
การตรวจคัดกรองด้วยเครื่องมือแบบประเมินความเสี่ยงประเภทใหม่นี้ หากป้องกันผู้มีความเสี่ยงได้มากกว่า หรือเท่ากับ20%จะช่วยลดจำนวนผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดรายใหม่ และงบประมาณที่ใช้ในการรักษาลงได้ถึง15%เมื่อเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบัน หรือไม่ต่ำกว่าปีละ 5,000 ล้านบาท